ปิดตาไม่ใครปิดตาไงลูก
มีกับ
ปิดตาไอ้จำปิดตา ปิดตาด้วย จำไม่ปิดตา
ปิดตา
เปิดตาได้ เฮ้ยมีอะไรบ้างวะ มีอะไรบ้างวะ เฮ้ยมีอะไรบ้างวะ นี่อยู่พ่ออยู่พ่อเอ้ยแบ่งน้องมากแบ่งน้องมาก แบ่งน้องหน่อยน้องเอาไหน น้องเอาไหนนี่ไงน้องนี่ไงเฮ้ย เฮ้ย น้องเอาไหน
มาแตะกันดูเร็ว
อะไรนะ
มาแตะกันดู
แกะอะไรบ้าเปล่าแกะเป็นเปล่า
หูแต่ไม่เป็น
ใครซื้อให้แม่ซื้อให้ขอบคุณแม่ก่อน ขอบคุณแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่ด้วย
จือจ้า
ขอบคุณแม่จำ จำบ้าเปล่า อันนี้เดี๋ยวเล่นน้ำโอเค
อันนี้เว้ย ไม่ว่า
เฮ้ย
มีใจเลย
เฮ้ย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 